ครับ สวัสดีครับมื้อนี้วันที่2 มีนาคม 2564 นะครับ ขณะนี้ เวลา 16 นาฬิกาครับยามมื้อแลงครับ มื้อนี้ผมไปธุระ จังหวัดยะลาเนาะ ขณะนี้ก็กำลังเดินทางกลับจากจังหวัดยะลา ไปจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็มื้อนี้ใช้เส้นทางลัดนะครับเป็นเส้นทางลัด ก็เส้นทางลัดนี่บ่ไกลครับระหว่าง ถนนเส้นนี้เชื่อมก็ ระยะทางก็90 กิโลเองครับ เป็นทางลัด ระหว่างจังหวัด ยะลา ไปถึงจังหวัดนราธิวาสเนาะ90 กิโล แต่ว่าถ้า ใช้เส้นทางปกตินี่ ก็ประมาณ190 กิโลนะครับ เส้นทางเส้นนี้ เพิ่งเปิดใช้มาก็ ประมาณ บ่นานครับประมาณ10 ปีนะ เป็นเส้นทางที่ทาง ทหารช่างเพิ่น เฮ็ดเป็นทางลัด ตัดผ่านเทือกเขาบูโดนะครับ ซึ่งมื้อนี้จะพา ชม พาเบิ่ง ถนนซึ่งผมถือว่าได้มาตรฐานเนาะ แล้วก็เพิ่นก็มีการ เสริม ยาง มาต่อยนะครับ ตรงที่มีโค้งที่สูงจุดที่สูงที่สุดของ เทือกเขาบูโดนะครับ ก็เห็นกำลังทำถนน เชื่อม เพิ่มยางมาต่อยใหม่ครับ ก็เบิ่งบรรยากาศครับ เป็น เส้นทาง ตรงที่สูงที่สุดของเทือกเขาบูโดครับ ซึ่งสองข้างเป็น ตัดถนนผ่านช่องภูเขาบูโดเนาะ สองข้างก็จะ เป็นชันภูเขาเนาะเป็นจุดที่สูงที่สุด แล้วก็อันตรายที่สุดเนาะวันนี้ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะ เชิญติดตามเบิ่งครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศถนน หนทางเชื่อมระหว่างจังหวัดนะครับ ครับเชิญติดตามเลยนะครับ ครับข้างหน้านี่คือ ถนนที่ตัดผ่านช่องเขาบูโดนะครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับและก็ อันตรายที่สุด ครับเชิญชมกันครับ